รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การค้นหาซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ในประเทศไทย ได้มีรายงานการค้นพบครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2519 โดยนักธรณีวิทยาจากกรมทรัพยากรธรณี ได้ค้นพบโครงกระดูกขนาดใหญ่ในเขตอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ผลการวิจัยขณะนั้นทำให้เราทราบเพียงว่า ชิ้นกระดูกที่พบเป็นของไดโนเสาร์ซอโรพอดที่มีความยาว 15 เมตร ถือเป็นรายงานครั้งแรกของการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ในประเทศไทย เนื่องจากไดโนเสาร์เป็น ในช่วงมหายุคเมโซโซอิก ซากดึกดำบรรพ์ที่จะค้นพบได้ จึงอยู่ในชั้นของหินตะกอนที่สะสมรวมตัวในช่วงเวลานี้ ซึ่งในประเทศไทยชั้นหินในยุคดังกล่าวพบอยู่ทั่วไปในบริเวณที่ราบสูงโคราช จึงทำให้มีแหล่งขุดค้นที่พบซากดึกดำบรรพ์จำนวนมากทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งทำให้มีการนำชื่อภูมิภาคมาใช้ในการกำหนดชื่อซากที่ค้นพบ ด้วยการเติมคำนำชื่อว่าอีสาน หรืออาจตั้งชื่อตามชื่อบุคคลหรือสถานที่ขุดค้นลงในบันทึกไว้ด้วยเสมอทริปใหม่จากรายการส่องโลกสิงเที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้สัปดาห์นี้ เราจะนำท่านไปสืบหาร่องรอยหลักฐานการค้นพบสัตว์ดึกดำบรรพ์ชนิดใหม่ ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติห้วยสีเสียดของจังหวัดอุตรดิตถ์ สิ่งที่ชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเป็นรอยเท้าสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ยังไม่เคยพบเห็นจากที่ใดๆ
วัดตอกเลย ไม่รู้ วัดศอกเนาะ
แต่ได้เจ้าเอาวัดเข้าไปเลยวัดเข้าไปเลย
ศอกกับ50 เซนเอา
สิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้สัปดาห์นี้ สิงห์พาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดอุตรดิตถ์ แหล่งที่ค้นพบรอยเท้าสิ่งมีชีวิตที่ยังไม่ได้พิสูจน์ตามหลักวิชาธรณีวิทยา สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ TRD Sport Evo
พบกันกันคน
พาเข้าสู่เต็มๆละให้ดูว่า
ไปเถอะไฟจำป้อมคบกันหรือยัง
ไฟก็มีแค่สองดวงนี่เหรอ
ในการศึกษาเอกสารวิชาการและแผนที่ทางธรณีวิทยาของจังหวัดอุตรดิตถ์ เมื่อนำข้อมูลมาเปรียบเคียงกัน ผลการศึกษาลักษณะหมวดหินของการสำรวจภาคสนาม เพื่อเก็บข้อมูลลักษณะทางกายภาพของหินในแหล่งขุดค้นซากดึกดำบรรพ์พบว่า แหล่งขุดค้นทางธรณีวิทยาในจังหวัดต่างๆทางภาคอีสานนั้น เป็นหมวดดินเดียวกับที่พบได้ในจังหวัดอุตรดิตถ์ ดังนั้นหากมีการสำรวจพื้นที่อย่างละเอียด จึงมีความเป็นไปได้ว่าจะพบซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ได้เช่นกัน ความเป็นไปได้นี้เริ่มปรากฏเป็นข่าวเล็กๆออกมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 โดยรับแจ้งจากชาวบ้านหมู่ 4 ในตำบลแสนต่อเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ว่า หลังจากชาวบ้านได้ออกไปหาของป่าในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติห้วยสีเสียด ซึ่งอยู่บริเวณท้ายบ้านทุ่งไปทางทิศใต้ห่างไปราว3 กิโลเมตร มีชาวบ้านในกลุ่มสังเกตเห็นรอยเท้าขนาดใหญ่ คล้ายรอยเท้าสัตว์กีบ ฝังอยู่ในเนื้อหินริมทางเดิน โดยรอยดังกล่าวมีลักษณะเป็นรอยเดินจำนวน10 รอย ผู้ที่พบเห็นทุกคนต่างเชื่อว่า น่าจะเป็นรอยเท้าไดโนเสาร์ และเป็นที่น่าสังเกตว่าทุกรอยที่พบจะเดินไปทางทิศใต้ ซึ่งเป็นเส้นทางขึ้นไปยังปากถ้ำม่วง ซึ่งถ้ำแห่งนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นถ้ำหินที่เกิดจากหินภูเขาไฟ มีสีสันแปลกตา หาพบได้ยากของประเทศไทย ทริปนี้จากรายการส่องโลก ทางรายการจึงส่งทีมงานไปติดต่อกับชาวบ้านในตำบลแสนต่อ เพื่อขอพบผู้รู้ช่วยเป็นไกด์นำทางไปดูแหล่งที่มาของข่าว ผู้ใหญ่บุญธรรมบุญกาวี เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่แห่งบ้านทุ่งนา
งั้นเราก็ ขออนุญาตขอสัมภาษณ์ผู้ใหญ่นะครับ คือว่า
ได้เล่าให้ฟังถึงสิ่งที่พบอยู่ใกล้หมู่บ้านว่า
รอยที่เราพบเนี่ยผู้ใหญ่พบมาตั้งแต่ตอนไหนครับ
คบมาตั้งแต่ผมยังเป็นเด็ก เคยขึ้นมาเห็นสัมผัสอยู่ ก็ อายุราวก็ประมาณ50 กว่าปีเลยครับ ที่ผมเห็นอยู่ทุกปัจจุบันนี้
อ๋อหมายความว่า
ทุกวันนี้
50 ปีที่แล้วผู้ใหญ่ยังเห็นอยู่ยังเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับมันเป็นอย่างนี้เหมือนเดิมทุกอย่าง
อ๋อแล้วรอยนี่เสื่อมสภาพลงไปไหมครับ
มันก็จะเป็น อาจจะ ถูกหินกระทบกระแทกไปบางส่วนเล็กๆน้อยๆแต่ ส่วนมากจะอยู่เหมือนเดิม ส่วนมากจะอยู่เหมือนเดิม
การค้นพบรอยเท้าไดโนเสาร์ในประเทศไทยมักเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญเสมอ เมื่อข่าวการค้นพบเป็นที่แพร่หลาย สิ่งที่ตามมาคือความน่าสนใจ เพราะร่องรอยดังกล่าวจะช่วยยืนยันได้ตลอดไปว่า สถานที่แห่งนั้นเคยเป็นถิ่นอาศัยเดิมของไดโนเสาร์ที่ปรากฏเป็นหลักฐานแสดงอายุความเก่าแก่ของโลกแต่ละยุค ประเทศไทยได้มีการค้นพบรอยเดินของสัตว์ชนิดพันธุ์ใหม่ที่บ้านโนนตูม ตำบลวังชมพู อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ การค้นพบนี้ถูกเปิดเผยเมื่อเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2551 โดยคณะสำรวจจากสถาบันวิจัยไม้กลายเป็นหินของจังหวัดนครราชสีมา ได้ค้นพบรอยเท้าไดโนเสาร์อายุ 210 ล้านปี จำนวนมากกว่า 80 รอย ซึ่งคาดว่าเป็นของไดโนเสาร์ชนิดกินเนื้อและชนิดกินพืชที่พบในแหล่งอาศัยเดียวกัน เนื่องจากรอยเท้าที่พบในสถานที่เดียวกันครั้งนี้ สามารถแบ่งสิ่งมีชีวิตที่พบได้เป็น3ลักษณะ ลักษณะแรกเป็นแนวทางเดินของรอยเท้ารูปร่างกลมมน ดูคล้ายรอยเท้าช้าง มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางราว 40 เซนติเมตร นับได้จำนวนไม่ต่ำกว่า 17 รอย ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นรอยเท้าของไดโนเสาร์ซอโรพอด ไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่ที่เดินสี่ขา ลักษณะที่สองเป็นของแนวทางเดินของไดโนเสาร์3 นิ้ว ดูคล้ายรอยเท้านก นับจำนวนได้ไม่ต่ำกว่า 15 รอย คาดว่าเป็นรอยเท้าไดโนเสาร์คาโนซอร์ หรือไดโนเสาร์เดินสองขาขนาดใหญ่จำพวกกินเนื้อสัตว์ และส่วนลักษณะที่3เป็นแนวทางเดินของสัตว์มีกีบเท้า แยกเป็น2กีบรูปร่างกลมคล้ายกีบเท้าควาย นับจำนวนรอยที่พบได้ไม่ต่ำกว่า 29 รอย ซึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่พบหลักฐานอื่นมาพิสูจน์ได้ว่าเป็นรอยเท้าไดโนเสาร์ชนิดใด หรือเป็นสัตว์ประเภทใด แต่คาดกันว่าน่าจะเป็นรอยเท้าสัตว์ชนิดใหม่ที่ยังไม่เคยค้นพบมาก่อนในโลก มนุษย์ค้นพบฟอสซิลไดโนเสาร์มานานกว่า 3,000 ปี โดยชนชาติแรกที่ขุดหาซากไดโนเสาร์เข้าใจผิดว่า ชิ้นส่วนกระดูกสัตว์ของฟอสซิลที่พบเป็นกระดูกมังกรโบราณมีสรรพคุณทางยา คนจีนโบราณจึงนำกระดูกไปป่น ต้มกับสมุนไพรเป็นส่วนผสมของยาโบราณใช้ในการรักษาโรค การขุดหาซากชิ้นส่วนไดโนเสาร์ของจีนถูกเปิดเผยเมื่อปีพุทธศักราช 2480 ในเขตอำเภอลู่เฟิง เมืองที่ยากจนที่สุดของมณฑลยูนนาน กว่าทางการจีนจะเข้าไปสำรวจคาดว่ามีกระดูกไดโนเสาร์ถูกบดทำยาไปแล้วมากกว่า 30 ตัน ซึ่งปัจจุบันแหล่งขุดค้นในอำเภอลู่เฟิงได้กลายเป็นแหล่งขุดค้นที่พบซากสมบูรณ์ของไดโนเสาร์แหล่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบในปัจจุบันนี้ ฟอสซิลไดโนเสาร์ที่อำเภอลู่เฟิง เมื่อถูกนำมาประกอบเป็นโครงร่าง และกลายเป็นที่แสดงซากดึกดำบรรพ์ของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ ที่มีจำนวนของไดโนเสาร์มากชนิดที่สุด พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์อำเภอลู่เฟิงเปิดแสดงต่อสาธารณชนมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 ไดโนเสาร์ที่ค้นพบมีชนิดพันธุ์ในแหล่งขุดที่เดียวกันมากถึง 25 สกุล และยังค้นพบอีก 34 ชนิดที่เป็นสัตว์ค้นพบใหม่ แต่ที่น่าสนใจของแหล่งค้นพบซากดึกดำบรรพ์นี้ คือการพบว่าซากฟอสซิลที่พบทั้งหมด ส่วนหัวของสัตว์ดึกดำบรรพ์มักจะหันไปทางทิศตะวันตกทุกซาก ทำให้เกิดคำถามว่า ช่วงสุดท้ายของไดโนเสาร์เกิดอะไรขึ้น จึงทำให้ไดโนเสาร์หันหน้าไปทางทิศเดียวกัน แหล่งขุดค้นซากสัตว์ดึกดำบรรพ์แห่งแรกของไทยคือภูเวียงจังหวัดขอนแก่น แต่แหล่งแสดงซากฟอสซิลไดโนเสาร์ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบในประเทศไทย จะแสดงอยู่ที่ศูนย์ศึกษาวิจัยและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าว ซึ่งพวกเรารู้จักกันในชื่อ พิพิธภัณฑ์สิรินธรจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่นี่เป็นศูนย์วิจัยเกี่ยวกับไดโนเสาร์และเป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์แห่งแรกของประเทศไทย มีที่ตั้งอยู่ในอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าว เป็นพิพิธภัณฑ์ทางธรรมชาติวิทยา มีการจัดแสดงซากกระดูกไดโนเสาร์และความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตในยุคดึกดำบรรพ์ การจัดแสดงแบ่งออกเป็นโซนต่างๆ 8 โซน เริ่มจากโซนที่ 1 แสดงเรื่องจักรวาลและโลก โซนที่ 2 เป็นเรื่องของสิ่งมีชีวิตแรกกำเนิด โซนที่ 3 เป็นเรื่องของมหายุคพาลีโอโซอิก ย้อนเวลากลับไปเมื่อ 542 ล้านปี โซนที่ 4 แสดงเรื่องในมหายุคมีโซโซอิกของสัตว์เลื้อยคลานและไดโนเสาร์ ชีวิตของไดโนเสาร์ โซนที่ 6 แสดงเรื่อง มหันตภัยปริศนาเมื่อ 65 ล้านปีก่อน โซนที่ 7 แสดงยุคของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่กำเนิดขึ้นหลังการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ และโซนที่ 8 สุดท้ายแสดงเรื่องราวของมนุษย์ ที่มีวิวัฒนาการจากสัตว์เดินสองขา จนกลายเป็นผู้ครองโลกในยุคปัจจุบัน ซากดึกดำบรรพ์ที่พบในประเทศไทย มีทั้งที่เป็นฟอสซิลของสิ่งมีชีวิต และยังมีการค้นพบรอยเท้าที่เป็นรอยทางเดินของไดโนเสาร์ตามสถานที่ต่างๆในประเทศ การมาตามหาร่องรอยปริศนาของชาวบ้านทุ่งหมู่ 4 ในตำบลแสนต่อ ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าสงวน มีที่ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองของจังหวัดอุตรดิตถ์ครั้งนี้ เราได้รับความร่วมมือจากผู้นำหมู่บ้านเป็นอย่างดี ผู้ใหญ่บุญธรรมบุญกาวี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 บ้านทุ่งนา ได้ชวนชาวบ้านจำนวนหนึ่งนำทางคณะเข้าไปดูร่องรอยที่พบ อยู่ริมทางเดินป่า ซึ่งอยู่ห่างไปทางทิศใต้ราว 3 กิโลเมตร ในพื้นที่เขตป่าสงวนห้วยสีเสียด เมื่อไปถึงชาวบ้านได้ชี้ให้ดูรอยประหลาดที่ฝังอยู่ในเนื้อก้อนหิน รอยปริศนามีลักษณะคล้ายรอยสัตว์กีบขนาดใหญ่ กระจายอยู่ตามที่ต่างๆจำนวน 10 รอย แต่ละรอยจะมีขนาดความกว้างตั้งแต่ 30 เซนติเมตร ยาว 50 เซนติเมตร และลึก 20 เซนติเมตร บางรอยพบว่ามีความกว้างวัดได้ 100 เซนติเมตร ยาว 140 เซนติเมตร และลึก 45 เซนติเมตร
กว้าง1 เมตร ยาวเมตรครึ่ง
ไปอยู่ประมาณนักนี้นะ
การเดินทางครั้งนี้เราได้รับการชักชวนจากชาวบ้านทุ่งนา พาไปดูถ้ำอีกแห่งบนภูเขาที่กั้นอยู่ระหว่างตำบลแสนต่อกับตำบลน้ำพี ภูเขาที่เราขึ้นมาดูนี้เชื่อว่าเคยเป็นภูเขาไฟโบราณ บนภูเขาจะมีการค้นพบรอยเท้าสัตว์ปรากฏอยู่ใกล้เพิงผาหน้าปากถ้ำมีตำนานเล่ากันว่า ถ้ำบนเขาที่พบอยู่กว่า10 แห่ง
อ๋อส่วนน้อย
แต่ละถ้ำเคยเป็นที่อยู่ของมนุษย์ยุคก่อน
ส่วนน้อยที่เจอ ก็สมัยโบราณ
อันนี้เป็นไหสมัยโบราณเหรอ
และเส้นทางเดินป่าก็เชื่อว่าเคยเป็นเส้นทางเดินทัพของนักรบโบราณ
น้อยมากที่จะเจอ
นั่นคือหนึ่งสองแล้วตรงนี้นะครับ
คณะของเราได้พบร่องรอยที่เชื่อว่าเป็นรอยเท้าไดโนเสาร์
นี่จุดที่สาม ความลึกของมันเนี่ยคือโดนดินถล่มทับนะครับก็ดู
ชนิดที่มีนิ้วเท้าแยกเป็น3 นิ้วจำนวนหนึ่ง
อันนี้เป็นรอยเท้าไดโนเสาร์
แต่เนื่องจากยังไม่มีผลการพิสูจน์จากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง จึงไม่สามารถระบุได้ว่า ร่องรอยปริศนาดังกล่าวเป็นไดโนเสาร์ชนิดใด หรือเป็นชนิดใหม่
จะมีรอยเท้าไดโนเสาร์ตามถ้ำเต็ม
ที่เพิ่งถูกค้นพบ เช่นเดียวกับรอยเท้าสัตว์กีบ
แต่ว่าได้เสื่อมสลาย
ที่พบหลักฐานอยู่ที่บ้านโนนตูมจังหวัดชัยภูมิ ก่อนเดินทางกลับ คณะของเราได้เข้าไปสำรวจภายในถ้ำม่วง ซึ่งชาวบ้านทุ่งนาเล่าว่าเป็นถ้ำหินอ่อน เมื่อเข้าไปดูจะพบภาพแปลกตา ภายในถ้ำม่วงมีอากาศเย็นสบายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้อย่างดี เนื่องจากถ้ำม่วงเป็นถ้ำที่มีห้องคูหากว้างใหญ่ มีช่องระบายอากาศเป็นรูให้แสงลอดส่องลงมาได้จากเพดาน ถ้าเดินทางมาตอนช่วงเที่ยงวัน จะพบเห็นลำแสงส่องผ่านปล่องถ้ำ ทำให้ผนังถ้ำเกิดภาพสวยงาม มองเห็นสีส้มเรืองๆทั่วพื้นผิว ชาวบ้านที่มากับเราบอกว่าวันนี้แสงแดดไม่แรงพอที่จะเปลี่ยนให้ผนังหินอ่อนมองเห็นเป็นสีเขียวปนม่วงตามชื่อเรียกของถ้ำ
ตรงที่ แสงแดดส่อง
ทริปนี้จากรายการส่องโลกสิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้ เราพาท่านมาดูรอยปริศนาจากยุคดึกดำบรรพ์ ปรากฏการณ์ที่ยังไม่ได้พิสูจน์จากป่าสีเสียดในตำบลแสนต่อจังหวัดอุตรดิตถ์
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคน ต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายตีน